ทำยังไง ชี้แนะแนวทางหน่อยค่ะ รอเลย
รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะประมูลกัน
นายอนุเทพ เกษา ขนส่งจังหวัดสงขลา ในนามข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างในสาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ซึ่งเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชน หมายเลขทะเบียนรถซึ่งเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของ 5 ล้าน 504 ล้าน เป็นป้ายกราฟิก มีภาพนางเงือกเกาะหนูเกาะแมว และภาพ
กองทุนกพฐนะครับ ซึ่งกองทุนนี้ก็จะมีบทบาทในการสนับสนุน ในเขตอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมและก็การในครั้งนี้อย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญอย่างยิ่ง
1ขอเสียงปรบมือการเปิดการปิดการประมูล ทะเบียนรถเลขสวย จังหวัดสงขลาในหมวดงอทองนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านแขกผู้ทรงเกียรติที่อยู่ทางด้านบนกดไลค์ให้ครั้งค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเดี๋ยวทางทีมงานมองกล้องพี่เราได้เรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าวันนี้ค่ะหลายๆท่านที่
การเยียวยานะครับ ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบเหตุ
นะคะขอบคุณมากที่สุดเลยค่ะ
และนี่คือความอิ่มใจสุดกลับคืนสู่สังคมได้อีกมากมาย
All my ladies. Bitch, I don't need introduction. So I'm the boss. Don't care what it costs. ที่อาจารย์ค่ะ ค่ะดิฉันออยวาพรโมวันที่สงขลาจะทวงบัลลังก์คืนเราต้องเอาชนะจังหวัดพังงากระบี่